ทรงผมเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆของผู้ชายอย่างมากเลยนะครับ ถ้าตัดพลาดไปนิดนึงเนี่ยโอ้โหหน้าเราว่าเดอเลยครับ แต่ครั้งนี้แหละครับมาก็จะมาบอกเทคนิคการเลือกทรงผม ให้เข้ากับรูปหน้าเรามากที่สุดเลย มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย เอามั้ยลองไมค์ก็หลังจากที่ไมค์ลงคลิปการเช็ครูปหน้าตัวเองแบบฟรีๆไปแล้ว เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ก็ใครนะครับที่ไม่ดูก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับ ก็จะบอกเลยว่าเราเนี่ยเป็นคนรูปหน้าอะไร วงรีทรงกลมหรือทรงเหลี่ยมนะครับ ก็เดี๋ยวไมค์ใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะ แต่ครั้งนี้นะครับไมค์ก็จะบอกเทคนิคการเลือกทรงผมของเรานะครับ ว่าตัดทรงอะไรให้เข้ากับรูปหน้าเรามากที่สุดครับ แต่ใครนะครับยังไม่กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งช่องไมค์นะครับอย่าลืมกดนะ เพราะว่าใครที่แบบมีปัญหาเรื่องหลุมสิวหรือว่าสิวเสี้ยนตรงจมูกนะครับผมครั้งหน้ามันก็จะบอกเทคนิคแบบประหยัดประหยัดยังไงก็ subscribe สั่นกระดิ่งรอได้เลย เจอกัน แต่คลิปนี้ครับไมค์อาจจะไม่ได้มาระบุว่าทรงหน้าผู้ชายทรงนี้ต้องผมทรงนี้เท่านั้นนะครับ เพราะไมค์เชื่อว่าผู้ชายเนี่ย หนึ่งพัน คนก็ หนึ่งพัน ทรงผมที่แตกต่างกันแน่นอนเนาะซึ่งหมายความว่าต่อให้เราอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เช่น เราอยู่ในกลุ่มหน้าวงรี แต่ว่าทรงผมทรงนี้อาจจะไม่เข้ากับทุกคนที่อยู่ในวงรีเท่านั้น ซึ่งมันนะครับก็จะมาบอกทริคนะครับการดูเส้นผมของเรานะครับให้เข้ากับรูปหน้าเรามากที่สุด เช่น สมมุติว่าส่วนนี้อาจจะแบบว่ามั่นใจครับก็เปิดเผยไปเลย หรือส่วนที่เราแบบไม่มั่นใจก็ทำยังไงดีก็ปกปิดส่วนนั้นนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับผู้ชายตัดทรงผมคล้ายๆกันครับ ข้างบนยาวค่อนข้างสั้นครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันคือเทคนิคของช่างแต่ละคนแล้วก็เทคนิคการเซ็ตผมครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องรู้จักเส้นผมตัวเองก่อนว่าเส้นผมเราเนี่ยเป็นแบบไหน บางคนนะครับอาจจะมีผมเส้นเล็กบาง หรือว่าเส้นหนาใหญ่นะครับ หรือบางคนอาจจะแบบผมตรงดิ่งแบบไม้ หรือว่าผมหยิกยักโศกครับผม ทีนี้การที่เราจะรู้ว่าเออเราเป็นคนทรงผมทรงแบบไหนนะ ก็คือหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จครับเป่าผม ก็ดูแล้วครับว่าผมที่เราเนี่ยเป่าเสร็จแล้วปุ๊บหมาดๆเนี่ยว่าเป็นแบบไหน ถ้าตรงดิ่งครับคือผมตรง ถ้าแบบมีวอลลุ่มนิดนึงคือผมหยิกหรือว่าหยักศกนะครับ ต่อมาครับก็มาดูกันว่าผมเราเนี่ยเป็นคนผมชี้อยู่ทรงหรือว่าผมแบบว่าไม่อยู่ทรงนะครับ เมื่อเรารู้จักเส้นผมของเราแล้วใช่ไหมครับ ต่อมาเราก็มาดูกันว่าเราเนี่ยควรจะเพิ่มความมั่นใจส่วนนั้น หรือปกปิดส่วนที่เราไม่มั่นใจนะครับ ต่อมานะครับเราต้องมาสังเกตหน้าผากกันนะครับ ถ้าหน้าผากกว้างนะครับ เราควรไว้ผมข้างหน้าที่มันยาวลงมานิดนึงนะครับ แต่ไม่ควรไว้ยาวจนเกินไป จริงๆควรไว้ประมาณแบบว่าเหนือคิ้วขึ้นมาหรือว่าพอดีคิ้วนะครับ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าไว้ยาวมากเกินไปครับ เวลาเราแบบเซตผมขึ้นไปปุ๊บเนี่ย มันจะเห็นหน้าผากกว้างชัดกับปกติเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่แบบหน้าผากกว้างควรมีข้างหน้าแบบว่ายาวประมาณแบบประมาณนี้กำลังดีครับ หรือว่าเหนือคิ้วไปนิดนึงเนาะ แต่ถ้าเกิดใครแบบหน้าผากแคบครับทำยังไงดี หน้าผากแคบเนาะจริงๆ ควรจะไว้ผมเนี่ยประมาณกึ่งกลางของหน้าผากนะครับ หรือว่าไว้สั้นไปเลยเนาะ เพราะว่าหน้าผากแคบนะครับ ถ้าเกิดเราไว้ผมยาวมากเกินไปเนี่ย จะทำให้ช่วงหน้าเนี่ยดูสั้นลงด้วย ทีนี้การเซ็ตผมของหน้าผากสั้นนะครับ แนะนำให้แบบเซ็ตผมแบบเปิดหน้าขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ช่วงหน้าดูยาวขึ้นแล้วก็หน้าผากดูยาวมากยิ่งขึ้นนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเป็นส่วนที่ ผู้ชายหลายคนต้องเจอแน่นอนคือส่วนที่ล้านประมาณแบบสองล้านสามล้านนั่นไม่ใช่นั่นมันคือเงินคือล้านคือส่วนที่มันแบบเลอะเทอะไปแล้วอะส่วนนั้นครับคือเป็นส่วนที่เราจะต้องปกปิดนิดนึงเนาะซึ่งไม้ครับฝั่งขวาเนี่ยคือไปไกลแล้วมันก็ต้องไว้ฝั่งขวาเนี่ยที่มันแบบผมยาวกว่าปกติเพื่อปกปิดส่วนนี้หรือจริงๆครับไว้ผมสั้นไปเลยครับให้มันแบบดูแบบพอดีกันเท่ามันหมดไปเลยเวลาเปิดหน้ามาครับมันจะดูหัวไม่ล้านมากเกินไปเนาะทำตามได้เลยหน้าผากเนี่ยคือแบบ sensitive มากต่อมานะครับเราต้องมาสังเกตความยาวของใบหน้ากันนะครับอย่างแรกเลยครับคือทรงหน้ายาวคือหน้าวงรีหรือว่าหน้าทรงไข่เนาะซึ่งหน้าสองแบบนะครับก็จะเป็นหน้าที่สามารถตัดผมได้ทุกทรงเลยนะครับหรือเรารู้สึกว่าเอ้ยหน้าใบหน้าเราดูยาวเกินไปครับไม่มั่นใจก็ไว้ผมข้างหน้าลงมาปิดหน้าผากให้ช่วงหน้าดูสั้นลงหรือแบบว่าฉันมั่นใจในแบบความยาวบ้าหน้าฉันมากๆเลยครับทำไงดีเปิดหน้าผากไปเลยจ้าหน้าดูเล็กหน้าดูรีมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ถือว่าน่าอิจฉามากเลยอะแบบที่สองนะครับคือทรงหน้าแบบสั้นครับทรงหน้านี้นะครับไม่ต้องน้อยใจไปครับเราสามารถแบบเซตผมเพื่อหลอกสายตาคนอื่นได้สั้นปุ๊บอยากให้ดูยาวแนะนำเลยครับเปิดหน้าผากตัดข้างๆมันสั้นๆปุ๊บน่าจะดูยาวดูเด็กลงด้วยนะครับหรือแบบจริงๆครับการที่ไว้ช่วงหน้าสั้นเนี่ยนะครับเราไม่ควรไว้ผมที่มันยาวจนเกินไปครับจริงๆไม่ควรต่ำกว่าเหนือคิ้วนะเอ้ยไม่ควรต่ำกว่าใต้คิ้วนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยช่วงหน้าเราดูสั้นลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเปิดหน้าผากไว้ผมข้างหน้าให้มันสั้นลงครับข้างๆสั้นลงครับผมเยี่ยม แต่ว่าใครที่หน้าใหญ่นะครับหรือว่าแบบหน้าหมีหมีน่ารักน่ารักแบบหน้าใหญ่จนเกินไปจังเลยทำยังไงดีเทคนิคครับคือข้างๆไม่ควรตัดสั้นจนเกินไปเพราะถ้าเกิดตัดสั้นไปปุ๊บหน้าเราอาจจะแบบเห็นโครงหน้าชัดเจนมากยิ่งขึ้นและอีกอย่างหนึ่งคือเปิดหน้าเลยครับเปิดหน้าปุ๊บหน้าเราดูเล็กก็ดูรีมากยิ่งขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดใครนะครับที่รู้สึกว่าเอ้ยหัวดูโตจังเลยครับทำยังไงดีก็แนะนำเลยครับว่าให้เรานะครับบอกช่างว่าพี่ครับข้างบนครับซอยออกหน่อยครับเพราะว่าถ้าเกิดหัวดูโตเนี่ยมันเกิดจากการที่ข้างๆมันพองพอข้างพองปุ๊บเราต้องเอาข้างๆออกไปปุ๊บแล้วก็เซตเซตมาข้างหน้าครับอย่างนี้เนาะหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราเนี่ยนะครับต้องการปกปิดอะไรโครงหน้าแบบไหนไว้หน้ายาวข้างสั้นอย่างไรนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือการที่สื่อสารให้กับช่างตัดผมครับต่อให้เราบอกว่า two block undercut นะครับจริงๆเรากับช่างตัดผมอะครับอาจจะมองภาพที่แตกต่างกันครับทำยังไงดีสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่โดมเคยแนะนำมาครับคือให้เราหาภาพ reference ครับพี่ครับผมเอาภาพอย่างเงี้ยครับด้านข้างประมาณนี้หน้าบนสั้นประมาณนี้ครับพี่ซึ่งอ่ะเนี่ยแหละครับก็คือทำให้เรากับช่างตัดผมเนี่ยเกิดภาพภาพเดียวกันแล้วก็คือเทคนิคง่ายๆเลย เห็นไหมนะครับว่าเทคนิคการเลือกทรงผมให้เข้ากับรูปหน้านะครับเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากเลยนะครับเพียงแค่เราต้องรู้จักว่าเส้นผมเราจะเป็นแบบไหนบ้างเล็กบางใหญ่หนาหยิกหยักศกหรือรูปหน้าเราเป็นแบบไหนนะครับเส้นยาวสั้นหรือว่าออกด้านข้างนะครับยังไงก็ลองสังเกตตัวเองดูเนาะที่สำคัญคือเรานะครับต้องมั่นใจในตัวเองครับ แต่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 ใครนะครับที่มีอะไรอยากจะปรึกษาใน เก้า หมวด กินดื่มดูเล่นเที่ยวทาร้างสวมนอนก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยเนาะแต่ใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์การรักษาผิวหรือว่าเรื่องหลุมสิวรักษาสิวเสี้ยนรอบต่อไป อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งรอได้เลยนะจ๊ะ แล้วเรามาดูดีไปพร้อมๆกันว่ามาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ ตัดผม ให้เข้ากับรูปหน้าวงรี นั่นแหละครับตัดผมอย่าลืมไปทำตามกันนะ